สวัสดีครับ วันนี้พวกช่อง The First Channel นะครับ วันนี้เราผมจะมาอัดเกม Resident Evil นะครับ วันนี้ก็มาต่อกันใน อี พี ที่สามนะครับ ซึ่งในรอบนี้คือ หลังจากที่เราเสียมาวินไปแล้วเนอะก็ คือเรียกว่าไงอ่ะ เราก็ต้องไปต่อเนอะก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะกันก็ เออมันก็มันจะมีลิฟต์อยู่ทางนี้เนอะซึ่งคือตรงนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับว่าแบบมันจะลงไปทางไหนอ่ะ แต่ก็หวังว่าแบบจะไม่เจอตัวอะไรเนอะ <laughs> ผมขอถือลูกซองไว้ก่อนเลยแบบเผื่อว่าแบบสมมติว่าแบบมี อ๋อโอเค ไม่มีตัวอะไรมานะฮะ คือแบบกำลังจะพูดเลยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมีแอบ save อะ คือทำไม เขาถึงมีแอบ save เดี๋ยวก่อน คือ น่าสงสัยนะ ขอลงมาข้างล่างนี้ก่อนนะฮะ เผื่อว่าแบบมีของ ฮะอันนี้อะไร เมื่อกี้เห็นนะ อันนี้อะไรเนี่ย hand grenade หรอ ถามจริง เฮ้ย ลูกระเบิดนะครับ แป๊บนึง ขอ equip ไว้ก่อนเลย ดูหน่อยสิ บอกว่าไอ้นี่นะฮะ Lethal Metal Fragment หรอ โห เฮ้ย น่าสนใจ แล้วอันเนี้ยคืออะไรเนี่ย เหมือนเป็นส่วนแต่งปืนมั้งนะฮะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่ามันต้องใช้อะไรอะ เหมือนว่าแบบมันจะต้องแบบเป็นล็อกอะไรสักอย่างเนอะอันนี้ก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ แล้วตรงเนี้ยเปิดได้ปะ ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ เออ งั้นก็ไปเรียกไงอะ ขึ้นไปตรงอีกทางนึงนะฮะ ก็ หวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรจริงๆเนอะ คือถ้าแบบเจออะ คือ เฮ้ย อะไรอะ ใครอะ ใครแป๊บนึง มองไม่เห็น เอ้ย อะไรอยู่ข้างบนน่ะ ตัวอะไรอยู่ข้างบน แป๊บนึงคือผมยังไม่พร้อมนะ คือผมยังไม่พร้อม เออ เอิม โอเคนะ อย่านะ อย่ามีตัวอะไรมานะ ขอร้อง โอเค ไม่มีแล้วแหละอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ โอ้ย เออนี่ผมตกใจ อ๋อ นี่ใครอ่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ย โอ้ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยแบบนี้ลีออน เฮ้ยคือผมไม่มีของคนนี้ เฮ้ยรีบลุกดิ เฮ้ยแป๊บนึงคืออันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าแบบผมจะรอดป่ะเนี่ย คือไม่พร้อมสุดๆนะฮะ ถอยถอย เมื่อกี้คือเขาบอกว่า grenade อ่ะไอตัวลูกระเบิดใช่ไหมเขาบอกว่าการันตีฆ่าใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมก็ขอปาไปแล้วฮะ ดูซิว่ามันจะฆ่าหรือเปล่า ไม่นี่ ไม่ตาย อ่าอันนี้ผมซัวละ มันไม่ตาย งั้นผมก็ต้องยิงหัวใช่ไหมเนี่ย โอ้ ตาเหรอ จริงด้วย เหมือนกับว่ายิงตาเป็นจุดอ่อนของมันนะฮะ โอเคผมขอรีบหนีก่อน คือไม่ชัวร์ว่าจะ ควรแบบอยู่เฉยๆเป็นเป้านิ่งหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ หวังว่าจะรอดเนอะ เออ เสียงมันอยู่ใกล้มาก โอ้ เกือบโดน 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 นะฮะ โอเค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  คือมันยิงแบบมันไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะ เดี๋ยวผมใช้ลูกซองเลยกันนะฮะ คือโชคดีที่แบบผมเอามาเต็มๆมาเนี่ย อุ้ย โดนบีบหัว <laughs> เอามีดไปก่อนเลย นะฮะ โอ้ แล้วจะรอดได้ยังไงเนี่ย ยิงไปเลยนะฮะ หมดแม็ก หมดแม็กแล้วนะ อันนี้คือกระสุนหมดแม็กแล้วนะ โอ้โห อยู่ใกล้มาก เอาหายไปไหน โอเค มันล้มละ มันล้มละนะฮะ เดี๋ยวเอาลูกซองยิงเลย เออ เอาลูกซองยิง อืม โอเค รีบหนีก่อนนะฮะ รีบหนีก่อน เดี๋ยวตายนะฮะ โอ้ ตามมาติดๆเลย เอาหายไปไหน เอาตามันหุบไปแล้วอะทำไงดีเนี่ย คือตามันหุบไปแล้ว เออ งั้นผมก็ยิงหัวแล้วกัน ใช่ไหม ถ้าตาไม่ได้งั้นก็ยิงหัว นะฮะ เหมือนกับว่ายิงหัวมันจะทำให้สตันป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ เหมือนกับว่าถ้าแบบผมยิงหัวคือมันสตันนะ อืม ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย อย่าไปดิ หายไปไหนแล้ววะ ไอตัวนั้นหายไปไหนแล้ว เขาอยู่ที่โล่งก่อน หายไปไหนแล้ว เสียงไม่อยู่ฝั่งนั้นอะเฮ้ย แป๊บนึง หายไปไหน โอ้ ตกใจ <laughs> เฮ้ยนี่ผมตกใจมาก เฮ้ย แป๊บนึง คือรีบหนีก่อน รีบหนีก่อน รีบหนีก่อนเลย รีบหนีก่อน เออ เอาตาออกมาละ ตาออกมาละนะฮะ โอเค ออกมา ปูดออกมา อืม ยิง อัดเข้าไปเลยนะฮะ โอ้ กระสุนลูกซองผมใกล้หมดแล้ว เหลือกระสุนน้อยมาก คือต้องการให้มันเป็นเป้านิ่งก่อนนะฮะ คือไม่งั้นแบบผมหนีไม่ได้อะแป๊บนึง คุณไปไหน อุ้ย ติดเหล็ก <laughs> เมื่อกี้มันติดเหล็ก <laughs> เออ โอเค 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 ให้มันตามผมมาก่อนแล้วกัน เออ ยิงไม่โดน ผมยิงไม่โดนตา อ๋อ โอเค โอเค เป้านิ่งแล้วนะฮะ เอ้ย คือผมยิงไม่โดนอะเอาลูกซองมาก่อนแล้วกัน ตรงเนี้ย ยิงอัดเลยเต็มๆนะฮะ เอ๊บ อืม ไม่โดนเลยอะเอามันหุบไปแล้ว เอตามันหุบไปแล้วอะโอเค มาก่อน มาก่อน ไม่งั้นผมก็ยิงหัว โอเค ตามันปูดละนะฮะ เอ้ย ตามันเริ่มแดงแล้วอะหรือว่าต้องยิงไปเรื่อยๆจนกว่าแบบตามันจะแตกเปล่าอะอุ้ย อืมโดนฟาด <laughs> โอเค นี่ flash grenade นะฮะ โอเค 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 ยิงตาก่อนเลยนะฮะ เฮ้ย มันมีตาให้ผมยิงอะแต่แบบผมยิงไม่โดน ยิงโดนสิ อืม นะฮะ วิ จะรอดละ จะรอดละ อยู่เฉยๆทำไมเนี่ย โอ้ อื้อหือ อยู่ๆก็วิ่ง อยู่ๆก็วิ่ง มันหลายแล้วนะเนี่ย อึดมาก นะครับ แบบอึดมากอ่ะ เฮ้ย เออ จะโดน เฮ้ย กระสุนลูกซองผมยี่สิบสี่นัดนะ เนี่ยกระสุนผมจะหมดแล้วอะ เดี๋ยวผมเก็บกระสุนไว้ก่อนดีกว่านะ คือเผื่อว่าแบบหลังจากจัดการบอสตัวนี้ไปแล้วก็แบบ อาจจะยังรอดได้อยู่นะฮะ เอ้า แล้วไปอะไรอยู่ตรงนั้น มันข้างเหรอ แน่เลย อาจจะใกล้ตายแล้วมั้ง ไม่รู้สินะฮะ เออ มันมาได้ยังเนี่ย เอ้า ไปไหนอะ นี่คือไม่เข้าใจเหมือนกันครับแบบจะไปไหนอะแบบ เอ้า รอดเฉย แต่ว่าตามันไม่แตกนะ หรือว่าคือจุดอ่อนของมันคือตรงตาจริงๆอะ แบบ อันนี้ไม่รู้นะ แต่อย่างน้อยคือแบบผมก็รอดแล้วกันนะ โห เป็นบอสไฟที่แบบเดือดมาก ฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อยู่ๆก็ลงมาเนี่ยนะ เหมือนก็แบบมีคนจับตามองเราอยู่นะเนี่ย เออ ใช่จริง ลีออนพูดมีเหตุผล คือแบบ เราก็สู้อยู่ข้างล่างตั้งนานนี่ ไม่มีอะไรแบบ มันไม่หล่นลงมานะ สู้เสร็จอยู่ก็หล่นลงมาเฉยเลย เออ มีเหตุผล แปลกนะฮะ แป๊บนึงตรงนี้คือเลือดผมยังไฟสีเข้มอยู่เนอะ ก็ถือว่ายังอันทัชอยู่ เพราะว่าแบบพวกไอเทมเนี่ยแบบผมแบกมาขนมาเต็มตัวเนอะ ก็พวกมีดอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าแบบไม่แบกมาคือแบบผมอาจจะแบบตายไปแล้วก็ได้อะ ก็ถือว่าผมโชคดีมากนะที่แบบไม่ได้เอามันออกไปอะ ก่อนที่แบบผมจะลงมานะครับ อืม ถือว่าโชคดีนะ โชคช่วยนะฮะ เออ เหมือนว่ายังมีของอยู่อีกนะฮะ เออ เก็บของ อืม ก็ เออ เขาให้กระสุนเรามาเยอะอยู่นะ คือแบบไม่ใช่แบบเรามารอบนี้คือเสียเปล่าเนอะดูซิตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอเก็บ เออ เก็บไอ้ตัวนี้ก่อนละกัน กินเฮิร์บ เก็บไปเลยนะฮะ แบบมีเยอะเกินเนอะ แล้วก็เอากระสุนลูกซองออกมาสองนัดนะครับ กระสุนผมเหลือน้อยมากแล้วอะ หืม แทบไม่เหลือละ ไม่ใช่ว่าแบบขึ้นไปคือแบบผมต้องไปบวกกับใครอีกนะ โอ้แบบนี้คือแบบ ผมไม่มีของนะ คือแบบจากตอนแรกคือแบบเป็นเศรษฐีกระสุนนะเนี่ย คือ <laughs> ตอนนี้คือแบบจนเลยอะนะฮะ โอ้ อันนี้ cutscene เหรอ นะฮะ เหมือนว่าเป็น cutscene เนอะ อืม อันนี้ อ๋อ ลานจอดรถนะฮะ อืม นี่ยังไงอ่ะ เออ ไม่มีใครเนอะ โอเค โชคดีนะที่แบบไปตรงที่แบบเรียกไงตรง เฮ้ย เสียงหมาเห่า เอ้ย เสียงหมาหอนปะ เฮ้ย ถ้าเจอหมานี่ผมไม่โอเคนะ เราอันนี้คืออะไรเนี่ย parking ใช่ไหม เออ เราไม่มีอะไรอ่ะ มัน insert card เหรอ ไม่มี อ๋อ เป็น cutscene นะฮะ
Damn.
ว่าบ้าเอ้ย
Card.
ต้องใช้คีย์การ์ด อุ๊ย สวนละหมา หมา <laughs> รีบเอาปืนไปยิงดิ
You gotta be kidding me.
ต้องรอกันเล่นแน่ๆ นะฮะ อุ้ย ไม่รีบไปยิงอ่ะ ว่าออกไปจากตัวฉัน เออ รีบเอื้อมไปหยิบปืนดิ เออ อือหือกล้อง โอ้ ใครมาช่วยอ่ะ นี่
Who is that?
นั่นใครอ่ะ
Stay sharp.
โอ้ เกือบแล้วอ่ะ เออ เกือบ
Lower it.
บอกว่าลดอาวุธลง
F B I.
เอฟ บี ไอ อ๋อ เป็น เอฟ บีไอ
Sorry.
เหรอฮะ บอกขอบคุณ
Thank you.
แล้วก็ เออ ขอ ขอโทษที แล้วก็ขอบคุณนะฮะ
Help.
สำหรับความช่วยเหลือ
Surprised you made it.
เออ ก็ อืม แปลกใจนะที่แบบ
F B I, huh?
ยังสามารถ
What's going on here?
เอาตัวรอดมาได้จนถึงตอนนี้เนี่ย
Sorry, that information is classified.
เอฟ บีไอ ใช่ไหม คือมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บอกว่าโทษที ข้อมูลนั้นน่ะ ถูก <laughs> ข้อ นั้นข้อมูลนั้นน่ะเป็นข้อมูลลับนะฮะ
Stop asking.
ก็เหมือนกับว่าพูดง่ายๆคือแบบเรียกว่าไงอ่ะ คือทางเอด้าเอคนนั้นอ่ะ คือเขาบอกว่าแบบ เหมือนกับว่าแบบเขาพูดอะไรนะ เออ
Hey!
บอกว่า
I'm not done talking to you!
ไอ้นี่นะฮะ บอกว่าเลิกถามมาแล้วก็แบบรีบหาทางออกไปตอนนี้ก่อนที่แบบมันจะสายเกินไปเนอะ แล้วลีออนก็บอกว่า นี่ผมยังคุยกับคุณไม่เสร็จนะ เดี๋ยวก่อน ลีออน ทำไมเอด้าไปเร็วจังเลยอ่ะ นี่มีแผนที่ใช่ไหม โอเค เฮ้ย มันแหลก เมื่อกี้แหลก เพราะอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้กระสุนปืนพกใช่ไหม เออ ไปไปมาๆก็คือกระสุนปืนพกผมก็แบบเยอะอยู่นะ แต่ลูกซองคือแบบผมกระสุนน้อยมากอ่ะ ผมไม่มีมีดอ่ะ ตายยังเนี่ย โอเคยังไม่ตายนะฮะ อย่างเงี้ย โอเคยังไม่ตาย โอเค ตายแล้วนะฮะ โชคดี เสียงซอมบี้เหรอ โอเค ซอมบี้ ก็มันคงไม่พังออกมาใช่ไหมเนี่ย เนอะโอ้ ไอตัวเนี้ย
Bastard.
โอ้ ตกใจหมด ไอตรงนี้มีอะไรเนี่ย อ้าว cutscene อีกแล้วเหรอ
Hello?
ฮัลโหล
Hey.
นี่
A real human.
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย มนุษย์
Hello, human.
<laughs> สวัสดีมนุษย์
Long enough.
เออคุณอยู่นี่นานแล้วเหรอ
Were you the last ones alive?
ก็ นานพออ่ะนี่คือเป็นพวกเราเหรอที่แบบยังมีชีวิต
No.
อยู่บอกว่าไม่ยังมีคนอื่นอีกนะ
That's good news, I guess.
ฮะ
Of course I am.
บอกว่าโอ้ นั่นก็ไอ้นี่นะ ฮะ
You mean Chief Irons? Is he still around?
เออ เดี๋ยวก่อน
Yes. Hopefully he's somebody's dinner by now.
อ๋อ
What do you mean by that? He's the bastard that locked me in.
เหมือนกับว่าเขาบอกว่าพูดง่ายๆคือเหมือนกับว่าแบบ
Sure he had a good reason.
เออไอหัวหน้าไอรอนเนี่ย เป็นคนที่แบบมาขังไอคนนี้ไว้อยู่ในนี้นะฮะ แล้วทางเรือก็บอกคนนี้เรียกไงอ่ะ มี
Same thing, yes.
เหมือนกับว่ามีเรียกไงอ่ะ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรเดี๋ยวก่อน เสียงอะไร
Hey,
นี่
I'll make you a deal.
เดี๋ยวมาทำดีลกันไหม
Unlock the cell this. There's no other way out of that parking lot.
บอกว่า ถ้าเปิดเซลล์นี้เนี่ย
Believe me.
เดี๋ยวให้ตัว
Sorry. Can't do that.
เรียกไงตัว การ์ดนะฮะ
I have to talk to the chief first.
บอกว่าผมทำไม่ได้ ผมต้อง โอ้
We're both prisoners in the same.
มันเสียงอะไรอ่ะ
We can play nice, help each other out.
คือเรียกว่าไงอ่ะ
Shh. It's coming.
มันคืออะไรอ่ะ
What's coming? Come on. Come on, don't be an asshole.
อันนี้คือไม่ขอแปลนะ คืออยากรู้ว่าคืออะไรเนี่ย
Get me the fuck out of here!
โอ้ โอ้ ตัวอะไร เฮ้ย อ๋อ อ๋อ มันคือตัวอะไรอ่ะ
Who is that?
อะไรเนี่ย นั่นใครนะ
It's just me.
มันก็แค่ฉันน่ะ
So put that thing away.
ฉันก็เอาไอ้ไอ้ของนั่นออกไปสัก ที
I don't even know what happened. It's just...
บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแบบมันเกิดขึ้นเร็วมากอ่ะ
I told you to get out of here.
ก็บอกไงว่าให้รีบออกไปจากที่ นี่
You want to end up like Ben, did you?
บอกว่าคงไม่อยากจบแบบเหมือนเบนใช่ไหมบอกคุณรู้จักเขาเหรอ
An informant.
ใช่เขาเป็นนักข่าวนะ
Had information
มีข้อมูลที่แบบต้องใช้ในการสืบสวนของฉัน
investigation.
ก็คือสิ่งที่เขาพูดนี่เป็นเรื่องจริงเหรอ
Hey, you can't keep walking away from me.
นี่ คุณเลิกเดินออก เดินไปจากผมได้แล้วนะ
I don't even know your name.
ผมยังไม่รู้ชื่อคุณด้วยซ้ำ
I'm Leon Kennedy.
ผมลีออนเคนเนดี
Find a way out
หาทางออกนะลีออน
before it's too late.
ก่อนที่มันจะสายเกินไป
And we'll talk.
แล้วเราค่อยคุยกัน
Name's Ada.
เอานี่ เอาไปนะฮะ ชื่อเอด้า โอ้ มันแบบค่อนข้าง toxic เลยนะ
I guess it goes on.
เราถามดีๆคือเขาก็แบบบ่นเราเฉย งง แบบเขาจะอยากให้แบบเราไปอะไรขนาดนั้นเนี่ย
What in the world?
อืม แบบตาถลนเลยอะ ขนลุก โอเคนะฮะ two เนอะมันคืออะไรอะไอตัว two ตรงนี้เนี่ย ขอ exam หน่อยได้ป่ะเนี่ย square crank เหรอ อ๋อ ไอตรงที่แบบน่าจะเอาไปเปิดไอตรงผมจำได้อะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือตัวไอตรงที่แบบตรงฮอตกอะมันจะมีอยู่ไอตรงข้างตัว art workshop นะฮะ อืม ผมผมยังจำได้อยู่นะฮะ โอ้ไอตัวนี้มันก็ยังเกาะกงอยู่เนี่ยนี่ก็เกาะต่อไปนะ แกจะไม่มีวันออกมาได้นะฮะ คือผมจะไม่มีวันปล่อยซอมบี้ตัวนั้นไปแน่นอนอ่ะ แบบลองปล่อยดูสิ เฮ้ย ยังไม่ตายเหรอ ผมยิงไปแล้วนะ เอ้ย เอ้ย อ่า เฮ้ย ผมยิงเขาไปเยอะมากเลยนะ เฮ้ย ยิงเยอะมาก ตายแล้วแหละ คือถ้าไม่ตายนี่คือแบบหมดคำพูดแล้วจริงๆนะ ไอห้องนี้เคลียร์แล้วนี่นะฮะ คือถ้ายังไม่ตายก็แบบหมดคำพูดจริงๆนะครับ ไม่ควรอึดขนาดนั้นอะทำไม frame rate ผมเริ่ม drop อีกแล้วเนี่ย โอ้ ถ้า frame rate drop นี่ปัญหาของจริงเลยนะฮะ โอ้ คือแบบ โห อึดไปไหนเนี่ยไอซอมบี้ตัวนั้นอะจะมีตัวอะไรปะเนี่ย มืดผิดปกตินะฮะ ขอเข้าไปสำรวจห้องนี้ก่อนแล้วกันนะ อืม นี่อะไรอะ box นะฮะ เป็นกล่องเหรอ exam หน่อย น่าจะต้องมีของ ใช่ไหม เออ อะไรอ่ะ กุญแจเหรอ ไหนดูหน่อยสิ คืออะไรอ่ะ car number เหรอ ใช่ไหม car number เจ็ดสี่สามเก้า อ๋อ กดได้ด้วยเหรอ ไม่รู้ดิ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนกับว่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ เหมือนก็แบบ มันพังไปแล้วนะฮะ แบบใช้งานต่อไม่ได้เนอะ ก็สามารถเปิดประตูแล้วก็ตัวไปตรงที่เก็บของข้างหลังได้นะ เพราะแบบมันมีกุญแจอยู่เนอะ อืม ก็โอเคอยู่แหละนะฮะ ในนี้มีของอะไรป่ะเนี่ย เออ ช่างมัน <laughs> ขี้เกียจอ่านนะฮะ เออ ตรงนี้มีตัวอะไรอยู่ ซอมบี้เหรอ ไม่เชื่อมันตายอ่ะ นี่ไงจริงด้วยยังไม่ตายนะฮะ รีบยิงก่อนเลยนะฮะ เออ โอ้ไปไหน รีบล้ม ได้แล้วนะฮะ เฮ้ยอึดมากเลยอ่ะ ไม่ล้มเลยอ่ะ โอเค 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 สิบนัดเหรอ แล้วตัวเนี้ย โอเค ไม่ตายเลยสักตัวนะฮะ สองตัวนี่คือไม่ตายเลยสักตัวนะฮะ ยิงไม่โดนนึกว่าแบบมันจะเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ล้มหรือยัง เยอะแล้วนะ หลายนัดแล้วนะ เออโอเคกว่าจะล้มนะฮะนึกว่าแบบนี่มันจะอึดนะฮะ หลายนัดสุดๆอะ ผมก็คงต้องแบบเรื่องอะไรอะไม่มาตรงนี้แล้วแหละมั้ง แล้วก็ขอเคลียร์ก่อนแล้วกันนะฮะ ตายหมดแล้วเหรอ ทำไมตายง่ายจัง คือกว่าที่แบบมันจะล้มอะคือมันอึดนะแต่ว่าแบบ พอมันมันตายง่ายกันไปเปล่าอะ ไม่รู้ดิคือผมไม่มีมีดด้วยไงก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ที่แบบ ผมจะแบบใช้กระสุนนะครับ กลัว Licker อะแบบขอเดินอยู่แล้วกันนะ คือแบบไม่ใช่แบบผมเจอ Licker นะ รู้สึกกลัว Licker ยังไงไม่รู้ดิ โอ้เสียงหมาเหรอ หืม ทำไมเสียงหมา นี่อะไรเนี่ย เออ blue herb นะฮะเดี๋ยวขอเก็บก่อนยังไม่ผสม เออ มีตัวอะไรหรือเปล่าวะ อ๋อมีของ โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย high grade gunpowder เหรอผมยังไม่ขอผสมเหมือนกัน โอ้หมา ไม่คงไม่เผามาหรอกเนอะคือเนี่ยมันยังล็อกไว้อยู่อย่างดีเลยอะนะ โอเคงั้นผมก็ไม่ขอยุ่งแล้วกันนะครับ คือแบบไอ้สายที่แบบผมยังเดินอยู่นี่คือแบบไม่ใช่นะกลัว Licker คือกลัว Licker มันจะมาไม่ใช่หรอกนะฮะ ก็เลยขอเดิน safety first ไว้ก่อนเลยนะฮะ เออ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย เอิมโอ้ ตายหรือยัง คือตอนนี้แบบผมมีลูกซองเยอะไงผมยิงแล้วกันนะฮะ สามสองหนึ่งบึ้ม เรียบร้อยนะฮะ โอเค ได้เวลาฟาร์มนะฮะ ดูซิมีอะไรแบบไม่ใช่แบบเปิดมาเจอซอมบี้นะ โอเคไม่มีอะไรนะฮะ เออเฮ้ยมันมีคนอยู่ข้างในอ่ะ เออ ไม่มีอะไรนะ ตายยังเนี่ย ซอมบี้นี่ ใช่ไหม นี่กุญแจนะฮะกุญแจ อ๋อไอตัวนั้นเหรอใช่ไหมโอ้เออไออืมยิงอืม อุ้ยอึดมาก ลูกซอง อึดมาก พูดจริงๆสองนัดที่หัวเลยเหรอ เออ เออไม่มีอะไรนะ แบบมันพอส่องได้ป่ะเนี่ย โอ้โหยังดิ้นอยู่ โอเค กลับเข้าไปเลย ดิ้นอยู่อย่างเงี้ยแบบกลับเข้าไปเลยนะฮะ โอ้ ดิ้นจนน่ากลัวเลยอะ ตรงนี้มีอะไรป่ะเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรหรอกนะ โอ้ frag grenade โอ้โห โอเค ไม่ อย่าดุ้งขึ้นมานะ โอเค ไม่ดุ้งนะฮะ งั้นก็กลับเข้าไปเลยนะฮะ คือ <laughs> กลับเข้าไปก่อน safety first เลยนะฮะ โอเค แบบมันพอใช้มุมกล้องส่องแล้วเปล่าว่าแบบมันมีอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย แบบ ถ้าได้คือจะดีมากนะฮะ เออ อ๋อ มันได้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วเนี้ย เออ ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ อืม อันนี้อะ โอ้ แมลงสาบ ผมไม่ชอบแมลงสาบ <laughs> กัดเข้าไปเลย <laughs> คือไม่ชอบแมลงสาบ โอ้ย ลืมสอง อ๋อ red herb red herb ดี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 นะฮะ ได้ยินเหมือนเสียงซอมบี้เลย ตายแล้วนี่ นะฮะ โอเค เก็บออกมา Inventory เต็ม เรียบร้อยนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย Autopsy no record นะฮะ Justin Hansen ผู้ชาย อันนี้ไม่รู้อะ ช่างมัน ขี้เกียจนะฮะ เดี๋ยว reload ลูกซองก่อนนะฮะ โอเค ตรงนี้คือ T-bar crank handle ใช่ไหม อันนี้คือผมจำได้นะฮะ โอเค อุ้ย ไม่ใช่แบบมีตัวอะไรคลานออกมานะ อย่านะ โอเค ไม่มีนะฮะ รู้สึกโล่งใจมากที่แบบมันไม่มีอ่ะนะ โล่งใจมากจริงๆนะฮะ ตัวนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เออ อันนี้อะไรอ่ะ Box Electronic Part เดี๋ยวผมขอ combine ตัวนี้กับ เอ่อ อันนี้แล้วกันนะ ก็จะได้มีอีกช่องหนึ่งพอดีนะครับ โอเค อันนี้ก็ exam นะครับ ดูซิว่าได้อะไร เปิดตึบออกมา อ๋อ Electronic Part เหรอ ได้มาง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ถามจริง มีของอะไรปะเนี่ย Gunpowder นะฮะ นี่ก็ combine เลย ได้กระสุนมาอีกสิบห้านัด เอ้า ทำไมสิบห้า คราวก่อนยังได้แค่สิบสองเลย อะไรอ่ะ งงนะ คืองงแล้วนะฮะ ทำไมผมแหลก มันกระตุกอ่ะ เออ ทำไมบรรยากาศมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้มี red herb ด้วย เอ้ย green herb เดี๋ยวผมค่อยมาผสมกับ red herb ไปกันนะครับ เฮ้ย มีแอบ save ด้วยอ่ะ เฮ้ย มัน lag อ่ะ เออ เปิด โอเค เหมือนกับว่าต้องให้อยู่ในขีดสีแดงใช่ปะ แปลว่าอันนี้ไม่ได้ มันเกินนะฮะ นี่ก็เกินอีกเหรอ แล้วแบบผมปิดอันเนี้ย อ๋อโอเค ฟุก <laughs> ได้เฉย นะ คือนึกว่าแบบจะใช้เวลานานกว่านี้เนอะ ไม่รู้ว่าแบบจะได้ เอ้ย เสียงหมาเหรอ โอเค รีบหนี โอ้ เสียง ทำไมแหลก โอ้ หมา มาจากไหนเนี่ย แหลก มันแหลก โอ้ ไม่ระเบิดผม อ่า มันแหลกอะคือปัญหาคือมันแหลก โอ้ มันปีนออกมา โอ้ ขอร้องเถอะ คือการที่แบบผมแหลกแล้วแบบผมต้องมาสู้กับอะไรอย่างเงี้ยมันยากมากนะครับ โอ้วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ ยิงไม่โดน โอ้ยไม่ frag grenade ผม <laughs> ทำไมอ่ะทำไมเรื่องนี้ถึงต้องเกิดขึ้น ตาย ตาย คือแบบ ทำไมอ่ะ ของผมอ่ะแบบหายไปหมดเลยอ่ะ อันนี้ เพราะความแหลกล้วนๆเลย คือไม่ใช่ว่าแบบอยากจะไปโทษความแหลกนะ แต่คือต้นเหตุมันคือความแหลกจริงๆ คือมันแหลกจนแบบผมเล็งอะไรไม่ถูกอ่ะ จริง คือแบบ คือต้นเหตุคือความแหลกจริงๆนะครับ ต่อจากนี้ไปผมเอาลูกซองยิงมาเลยแล้วกัน พอกันที ไอหมา อืม ไต่ออกมาสิ โอเค โห มันแหลกอะคือถ้าแบบมันแหลกคือแบบผมต่อให้มีลูกซองก็คงยิงไม่โดนอะ โอ้ เนี่ยมันแหลก โอเค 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 ผมไม่สนละ ผมไม่สนละนะฮะ เดี๋ยวผมขอวิ่งละอย่างเดียว คือถ้าแบบผมยิงไม่ได้ ผมขอแบบจัดการวิธีง่ายๆเลยนะฮะ วิ่งจุกเนอะ โอ้โห ยังโดนอีก อ๋อ โดนได้ไงเนี่ย โอเค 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 รีบหนีก่อน หมา ไอหมาพวกเนี้ย โอเค รีบเข้าไปข้างในก่อนนะฮะ โอเค นี้ไฟเปิดแล้ว ผมจำได้ไงว่าแบบมันมีตัวกุญแจนี้อยู่นะฮะ โอเค เปิดแล้ว เรียบร้อยนะฮะ แบบพูดตรงๆแล้วแบบ รู้สึกแย่มากอะ ที่แบบผมเรียกว่าไงอะ เสียมันไปอะ ไอสองอันนั้นอะ คือมัน key item หลักของการเอาตัวรอดแบบซอมบี้เป็นกลุ่มเลยอะนะ เออ คือแบบการที่แบบมันหายไปอย่างเงี้ย คือมันเสี่ยงนะฮะ ปึ้ง รอดแล้ว แล้วนี่คือไปไหนเนี่ย นี่คือเราไปไหน ขึ้นมาตรงนี้เหรอ สถานีตำรวจนี่ ใช่ไหม อันนี้คือสถานีตำรวจนะครับ เออ อันนี้คือกระสุนลูกซองเนอะ โอ้ยแหลกจังเลย คือถ้าแบบมันแหลกอย่างนี้คือแบบผมเล่นไม่ได้อะ โอ้แหลกมากนะครับ เออ อันนี้ Blue Herb เนอะ ดูซิมีของแล้วแบบผมเก็บเปล่า High Grade Gunpowder สองอันเลยเหรอ ผสมได้อะไรเนี่ย นี่นี้คือกระสุนปืนพก อื้อหือ ไม่หายแหลกจริงๆ แบบไม่หายแหลก มีฟิวเหรอ เออ งั้นเดี๋ยวผมขอเอาไอ้ของพวกนี้ไปเก็บก่อนแล้วกันนะฮะ งั้นแบบได้ไงอ่ะ คือคลิปมันก็เริ่มยาวแล้วแหละนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยู่ห้อง save นะฮะ ก็จบคลิปที่นี้กันนะฮะ ก็ฝากกด like กด share กด subscribe นะครับ สวัสดีครับ